สวัสดีค่ะทุกคนที่ชื่อเด็กหญิง Suwanee Namthip วันนี้จะมาแนะนำการประหยัดพลังงานสามวิธีหลักๆหนึ่งคือปิดอุปกรณ์ไฟฟ้าทุกชนิดหลังจากใช้เสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะ ช่วยลดมลภาวะหรือลดค่าไฟได้เยอะแล้วก็ปิดไฟปิดพัดลมคนละคนละดวงสองดวง แค่นี้ก็จะช่วยทุกคนประหยัดพลังงานได้เต็มที่ วิธีประหยัดน้ำเมื่อเราเล่นกีฬาเสร็จเราทุกคนจะรู้สึกเหนื่อยเราก็จะ เดินมา ล้างหน้าแล้วส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยปิดน้ำซึ่งเป็นสาเหตุทำให้โรงเรียนเราเนี่ยเปลืองค่าน้ำมากที่สุดเพราะฉะนั้นเราทุกคนเวลาเล่นกีฬาเสร็จก็ ล้างหน้าแล้วก็ควรปิดน้ำด้วยนะคะ การประหยัดน้ำมันถ้าเกิดเราขี่ไประยะทางใกล้ๆเราควรจะใช้จักรยาน
เย็น
แค่นี้ทุกคนก็จะช่วยประหยัดพลังงานน้ำมันได้อีกหนึ่งอย่างแล้วก็จะได้ออกกำลังกายทำให้เราไม่อ้วนไม่ลงพุง ไม่น่าเกลียด